สวัสดีครับผมต๋อง มัตซูชินะครับวันนี้ผมมีทริคเล็กๆครับในการมองเหลี่ยมหรือว่าเล็งเหลี่ยมนะครับ ผมเป็นคนถนัดมือซ้ายนะครับในการแทงนะครับแต่ผมถนัดตาข้างขวาในการมองนะครับ ทีนี้เรามีวิธีเช็คยังไงนะครับให้เราตั้งนะครับแนวตรงแบบนี้นะครับ แล้วก้มลงไปนะครับมองเหลี่ยม ผมจะใช้ตาขวานะครับตาที่ผมถนัดนะครับมองก่อนนะครับหลับตาซ้ายนะครับ ตาขวาเนี่ยผมถนัดอยู่แล้วผมจะเห็นเป็นแนวเส้นตรงนะครับ นี้มาลองหลับตาที่ผมถนัดนะครับลองมองตาที่ผมไม่ถนัดบ้างนะครับ หลับตาขวานะครับ ครับมันจะเห็นเป็นแนว ทะแยงนะครับหรือว่าไม่ใช่ลูกตรงนะครับ เพื่อนๆแต่ละคนครับก็อาจจะถนัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ถนัดตาซ้ายหรือว่าถนัดตาขวาหรืออาจจะถนัดตาทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ลองไปเช็คกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับผมมีทริค